มามาวันนี้พันไม้แปลกจำเนียรนครศรีธรรมราชเรามารู้จักเอบิวกันนะคะ มันมีหลายรูปทรงเลย อันนี้ก็ผล ขายกับ นมเลยนะ หรือว่าเขาจะอาจจะเรียกว่านมทองก็ได้ ผลไม้นมทอง แล้วก็อันนี้เป็นผลใหญ่ทรงกลมนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็กลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก้นจะแหลมนิดๆน่ารักอร่อยค่ะ และมาดูที่สวนของเรานะคะ นี่ต้องนั่งเก็บเลยเห็นไหม เพราะว่ามันเตี้ยแล้วก็ ติดดอกออกผลเร็วนะคะ น้ำหนักของผลผลนี้นะคะ น้ำหนักโอ้ หนึ่งกิโลกรัมกับห้าสิบกรัมนะคะ ใหญ่มากในเวลานี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ห้าเก้าสองสองสองเจ็ด เฟซบุ๊ก จำเนียร โฟเดนค่ะ หรือว่าเพจพันไม้แม่ หรือว่าเพจ พันไม้แปลกจำเนียรนครศรีธรรมราชนะคะ สวัสดีค่ะ